ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ผมจะมา Review ตู้ Hu Tao กับตู้ Yelan นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตู้ที่เป็นตู้ part สองของ patch นี้นั่นเองนะครับว่าโอเค ตอนนี้คุณยังมีเวลาเหลือคุณจะเปิด Alhaitham หรือว่าคุณจะมาเปิดตู้นี้ดีนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมเชียร์ตู้นี้แบบสุดใจเลยนะ เพราะว่าตัวละครสี่ดาวเนี่ยมัน โอ พี มากนะครับ ผมค่อนข้างจะเชียร์มากๆนะครับ นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอาวุธเป็นอาวุธ ห้า ดาวที่ให้ substat เป็น cri ทั้ง สอง ชิ้นเลยนะครับ มันเป็นอาวุธที่ใช้ได้หลากหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮมาหรือควานะครับ แถมตัว สี่ ดาวเนี่ยก็จะมีรัสซึ่งเป็นอาวุธที่โคตรดีกับโยอิมิยะนะครับ ใช้คำว่าดีกว่า Skyward Harp ได้เลยอะถ้าคุณทำ balance artifact ได้นะครับ แถมชายเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าใช้ชิ้นอื่นจะแรงกว่า เพราะว่าเราทำ combination หลายอย่างในเรื่องของการทำ damage นะครับ ไหนจะ Favonius Sword ที่โอ้โห คนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะว่ามันใช้หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xingqiu เอ็ม ซี ไม้เบนเน็ตถ้าอยากช่วย gen พลังงานคาซื้อฮะโอ้ตัวใช้เต็มไปหมดยังไงได้นี้มาดีครับ แนะนำว่าคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อย่าขัดนะครับ แยกเล่มใช้ไปก่อนนะครับ มันต้องใช้หลายเล่มนะฮะ หรือจะเป็น Dragon Bane ซึ่งครับสำหรับเซียงหลิงที่คุณเอา Raiden Nation ใส่ Favonius ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหหอกนี้แรงกว่าหอกปลาได้ครับ ถ้าคุณทำของได้ซึ่งโดยมากแล้วก็มักจะทำกันได้ด้วยนะครับ แถมมันก็เป็นอาวุธที่ดีมากสำหรับ Hu Tao ฉะนั้นคนที่จะเล่น Hu Tao แล้วคิดว่าตัวเองงบไม่ถึง ห้า ดาวเนี่ยการที่คุณเปิดเอาแค่ Dragon Bane มาเนี่ยก็ช่วยคุณได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว Favonius Codex ซึ่งจริง ๆ มันดีนะ แต่ว่าณปัจจุบันไม่ค่อยมีตัวได้ถือใช้จริง ๆ จังๆ สักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีการช่วย gen พลังงานเหมือนตัว Favonius Sword ก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ตัว Lithic Blade ที่อ่ำจริง ๆ มันก็ดีแหละ เพียงแต่ว่าประเด็นหลักคือมันไม่ค่อยเหมาะสมก็แล้วกันครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการจัดทีมว่าคุณจะต้องมีตัวละครจากหลีเย่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ผลทั้ง Attack Percent แล้วก็ Critical Rate นะครับ มันก็เลยทำให้ส่วนตัวผมมองว่าอาวุธ สี่ ดาวที่ให้มาในตู้เนี้ยสี่ชิ้นเนี่ยได้ใช้งานแน่ ๆ ครับ ส่วนอาวุธ ห้า ดาวตรง rate ทั้ง สอง ชิ้นได้ใช้งานจะไม่เหมือนรอบที่แล้วที่จะมีตัวดาบพี่แต้มที่มันให้ Crit Damage เป็น tier สูงนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือหอกเขียวซึ่งให้ crit rate แต่ในความเป็นจริงคุณมีหอกปลาสำหรับใช้กับพวกตัวละครอย่างไรเดนเซียงหลิงแล้วก็ใช้หอกฟาวเนียสอยู่แล้วผมเลยมองว่าตู้นั้นอาวุธสู้ตู้นี้ไม่ได้จริงๆครับตู้นี้อาวุธเลยคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวพูดถึงการทำงานอาวุธให้คร่าวๆแล้วกันนะครับตัวคว้าเนี่ยถ้าคุณอยู่ใกล้กับศัตรูนะครับคุณจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเองครับโดยคุณไม่ได้อยู่ในสนามก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าตัวคุณใกล้กันแล้วกันครับส่วนโฮมาเนี่ยมันจะสามารถเอา เอช พี มาบวกเป็นโบนัส เอ ที เค ให้คุณได้ตัวโบนัส เอ ที เค ตรงนี้จะไม่มีผลกับ Attack เปอร์เซ็นต์เลยนะครับและถ้าเกิดคุณเลือดต่ำเนี่ยก็จะได้ผลเพิ่มขึ้นนั่นเองครับมาที่อาวุธสี่ดาวกันบ้างครับตัว Rust เนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถโจมตีปกติได้แรงขึ้นโดยเป็นการบวกโบนัส ดี เอ็ม จี ก็คือช่องผมเรียกโบนัสช่องกลางนะครับเทคอยู่ด้านล่างนะครับว่าคืออะไรเฉพาะการโจมตีปกติอย่างเดียวครับมันเลยทำให้ตัวละครอย่างโยอิเนี่ยใช้แล้วคุ้มมากๆนะครับส่วน Favonius Sword กับตัว Favonius Codex เนี่ยการทำงานคือเมื่อคุณโจมตีและติด crit แล้วมันยังไม่ติด cooldown ของตัวอาวุธนะครับคุณจะได้พลังงานใสลอยขึ้นมาครับแค่นั้นเองฮะพลังงานใสตัวนี้คนเก็บได้หกคนไม่ได้เก็บก็ได้พลังงานเหมือนกันครับทุกธาตุได้เท่ากันหมดมีค่ารีพลังงานเท่าไหร่ก็คูณไปเลยครับมันดีเพราะว่ามีการ gen พลังงานแยกออกมาให้เก็บนั่นเองครับส่วน Dragon Bane เนี่ยหลักๆเราใส่เพราะว่าเราต้องการ base เอ ที เค tier ต่ำเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวที่ไปถือจะไม่ได้ซีเรียสเรื่อง เอ ที เค มากครับแล้วก็ได้ค่าความชำนาญธาตุ tier สูงครับมาเลยทำให้พวกไรเดน Hyperbloom เนี่ยใช้โคตรดีเช่นเดียวกันครับส่วนผลของตัวอาวุธผมย้ำให้เลยนะครับจะบวกแค่ damage ปกติครับพวกปฏิกิริยาธาตุที่ไม่ใช่ระเหยกับละลายเนี่ยจะไม่ได้ผลเลยนะครับตรงนี้จะได้เป็นโบนัสช่องกลางตามช่องที่ผมเรียกเนาะหรือเป็น ดี เอ็ม จี โบนัสนั่นแหละครับถ้าศัตรูติดน้ำหรือว่าติดไฟครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณนำไปเล่นกับ Hu Tao หรือเซียงหลิงเนี่ยมอนติดน้ำอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณทำ Vaporize หรือระเหยนั่นเองนะครับแต่พวกมะเฟืองอะไรพวกนี้ไม่มีผลเลยนะครับนะย้ำอีกทีนะครับมีแค่ระเหยกับละลายเท่านั้นที่ได้ผลนะครับพวกปฏิกิริยาธาตุที่เหลือไม่ได้ผลของตัวอาวุธนะแล้วก็ตัว Lithic Blade ที่ได้ Attack กับได้ Crit Rate ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีตัวละครที่มาจากลีเย่กี่ตัวนะครับตัวอาวุธโคตรคุ้มคุ้มมากคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่นสมองเบลอกินกาแฟไม่ได้อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำแถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีกเราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่นโฟกัสได้ไม่มีหลุดสมองตื่นสดชื่นมีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน บี แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมเอ่อกดที่ลิงก์ด้วยนะครับอร่อยจริงๆนะ ทีนี้ตู้ตัวละครครับสำหรับ Constellation นะครับผมแนะนำว่าตัว ห้า ดาวไม่จำเป็นต้องมี C นะครับถ้างบเหลือหรืออวยก็เปิดไปแต่ครับผมส่วนตัวละคร สี่ ดาวผมเชียร์ว่าเปโตควรมี ซี สอง ก่อนถึงจะปั้นนะครับหนิงกวงก็ควรมี ซี สอง ก่อนถึงควรจะปั้นนะครับส่วน Xingqiu เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสัก C เลยนะครับผมแต่ถ้ามี C ก็ช่วยได้ในหลาย ๆ เรื่องครับเช่น ซี สี่ ที่ช่วยเพิ่ม damage skill ม มากๆเลยถ้าเกิดคุณกด ulti ก่อนและใช้ skill หรือ ซี หก ที่ช่วยทำให้คุณสามารถลดค่ารีพลังงานได้ประมาณหนึ่งครับแล้วก็ตัว ซี สอง ที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาการแปะน้ำให้คุณนั่นเองครับซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ยผมมีการทำข้อควรรู้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้อัปเดตนะก็ถ้ามันมีการอัปเดตลิงก์มันก็จะอยู่ที่คลิปที่คุณกดไปทีนึงเลยครับถ้าคุณกดไปแล้วเป็นคลิปเก่าไม่ต้องตกใจคุณก็แค่ไปดูที่ปักหมุดของคลิปเก่าที่คุณดูนั่นแหละครับถ้ามีใหม่เดี๋ยวมันจะพาคุณไปคลิปใหม่เองครับหรือไม่ผมอาจจะแก้ลิงก์ไปแล้วก็ได้ครับผมจะพูดไปพร้อมๆกันสองตัวนะครับก็คือตัว Yelan กับ Xingqiu สองตัวนี้หลักๆเนี่ยมีหน้าที่ในการเป็นตัวแปะน้ำครับโดยจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับคือ Xingqiu เนี่ยจะช่วยแปะน้ำเติม damage ได้ประมาณหนึ่งทำให้เราโดน damage เบาลงครับแล้วก็เรื่องการแปะน้ำเนี่ยจะดีกว่า Yelan ด้วยครับแล้วก็เมื่อดาบน้ำหมดมันจะมีการฮิวให้เล็กน้อยโดยคิดจาก เอช พี ของ Xingqiu ครับแต่ตัว Yelan เนี่ย Passive Talent จะเปลี่ยนไปครับผมเรื่องการแปะน้ำเนี่ยจะแปะได้น้อยกว่าเพราะว่าไม่มีดาบน้ำวนรอบตัวแบบ Xingqiu นะครับแต่ว่าตัว Yelan จะมีการบวกโบนัส ดี เอ็ม จี ให้โดยขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับยิ่งใกล้หมดระยะเวลา ulti ของ Yelan ยิ่งแรงนั่นเองครับฉะนั้น Yelan จะทำให้ตัวละครที่ในสนามทำ damage ได้แรงกว่า Xingqiu ครับเพราะว่าคนที่ยืนจะได้รับ buff ของ Yelan นั่นเองครับส่วนตัว Xingqiu จะไปเน้นเรื่องการแปะน้ำมีการกระเด็นให้แบบเล็กน้อยแล้วก็มีการ soft heal ให้เราแบบเล็กๆครับฉะนั้นถ้าคุณต้องการการแปะน้ำ Xingqiu จะตอบโจทย์กว่า Yelan ครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่ม damage เนี่ยยังไง Yelan ตอบโจทย์กว่าแน่ๆนะครับและทั้งสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องการทำค่ารีพลังงานและขอย้ำเตือนหนึ่งอย่างนะครับ Yelan ถ้าคุณเล่นแบบคนเล่นเกมซีเรียสนะครับ cooldown ของ ulti น้องอย่างที่เห็นเลยครับมันจะอยู่ที่ สิบแปด วินาทีครับผมฉะนั้นมันจะเล่นได้ rotation หรือการหมุนเวียนตัวละครเนี่ยเร็วกว่าตัวละครอย่าง Xingqiu ที่จะไปติด rotation ที่ skill วันนี้ของ Xingqiu ครับมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วินาทีมันเลยทำให้คนที่เล่น Yelan ต้องทำค่ารีพลังงานสูงและไม่ค่อยได้ใช้อาวุธประจำตัวครับถ้าเกิดคุณสามารถเล่นทัน สิบแปด วินาทีซึ่งผมเล่นทันไม่ว่าจะเป็นทีม Hu Tao หรือว่าเป็นทีมโยอิมิยะก็ตามนะครับฉะนั้นพอเวลาคุณไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ย damage เฉลี่ยมันก็เลยจะหาร สิบแปด วินาทีครับมันเลยแรงกว่าใช้ Xingqiu เยอะมากทั้งตัวโบนัสที่บวกมาให้แล้วก็ตัว cooldown ที่มันลดจาก ยี่สิบเอ็ด วิเหลือ สิบแปด วิเพียงแต่ว่าคุณต้องทำค่ารีพลังงานเยอะหน่อยนะครับมีคลิปแยกอยู่ด้านล่างเรื่องค่ารีพลังงาน Yelan และก็ข้อควรรู้น้องก็อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นเป็นทีมสองน้ำเนี่ยซึ่งณปัจจุบันมันก็มีให้เห็นกันอยู่เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับข้อเสียคือคุณเสียตัวแปะน้ำดีๆที่เอาไว้เล่นกับตัวไฟเพื่อทำการระเหยย้อนกลับไปเลยสองตัวครับแต่ข้อดีคือไอ้สองตัวนี้มันจะทำ damage ได้แบบจริงจังและควรมีตัวลดต้านทานให้ด้วยนะครับก็จงลี่จะตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าสามารถลดต้านทานธาตุได้ขอแค่โล่ยังคงมีชีวิตอยู่ยังไม่แตกไปนะครับฉะนั้นทำเลือดจงลี่กันด้วยนะครับแล้ว Yelan เนี่ยจะใช้ค่ารีพลังงานแค่แบบ ร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว Xingqiu ก็จะใช้แค่ประมาณนี้ก็พอกันสบายๆแล้วครับไอ้อย่างเงี้ยถืออาวุธประจำตัวได้ครับแล้วก็จะแรงมากด้วยครับนอกจากนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมซีเรียสมาก Yelan ซี หนึ่ง ก็คืออันนี้นะครับช่วยได้เยอะมากเรื่องค่ารีพลังงานในความเป็นจริงแล้วคือถ้าอยู่ในทีมที่คุณสามารถสลับตัวได้แบบเป็นอิสระเช่นคุณเล่นซูโคสเทเซอร์หรือว่าซูโคส Hyperbloom นะครับทีมนี้เนี่ยคุณสลับตัวได้อย่างอิสระครับคุณจะสามารถสลับ Yelan มากด skill ทุกสิบวินาทีได้ครับอย่างเงี้ย ซี หนึ่ง จะไม่มีประโยชน์ครับผมแต่ถ้าเกิดคุณนำไปเล่นกับพวกโยมิยะกับ Hu Tao แล้วคุณสลับตัวในสิบแปดวิไม่ทันนะครับการที่มี ซี หนึ่ง เนี่ยมันทำให้คุณกด skill ได้สองครั้งเลยครับคุณก็เลยสะดวกสบายสามารถลดค่ารีพลังงานและไปถืออาวุธประจำตัวได้คุณต้องไปตัดสินใจเองนะครับว่าคุณจะเป็นสายไหนแต่ส่วนตัวผมไม่เชียร์ให้เปิดนะครับเพราะเรื่องของ ซี หนึ่ง การทำงานจริงๆของมันก็เป็นเพียงแค่คุณสามารถสะสม stack ให้มันกดสองครั้งติดกันได้ cooldown มันเท่าเดิมครับส่วนตัวละครอย่าง Hu Tao เนี่ยจริงๆคุณก็เห็นคลิป gameplay ไปบ้างแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะขึ้นไปให้เรื่อยๆด้วยนะครับ Hu Tao เนี่ยจุดเด่นของน้องคือเวลาน้องกดใช้ skill นะครับแล้วน้องจะสามารถโจมตีเป็นไฟได้และไม่โดนอะไรมาทับ damage ของน้องเลยครับนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งคือตัว Hu Tao เนี่ยใช้ค่า เอช พี มาแปลงเป็น เอ ที เค ครับก็เลยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่า Hu Tao จำเป็นต้องอัพ skill นำจริงๆแล้ว Hu Tao ต้องอัพโจมตีปกตินำนะครับแรงกว่าอัพ skill นะครับแล้วเราก็ทำการกดชาร์จตีไปเราจะมีการเสียเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เรามีอยู่ทุกครั้งที่เรากดใช้ skill ครับแต่ว่าเวลาเรากด ulti มัน heal กลับมาได้ครับฉะนั้น Hu Tao เป็นตัวละครที่สามารถ maintain เลือดตัวเองได้ครับโดยการกด ulti แต่ถ้าเกิดคุณใส่ artifact อย่างชิเมนาวามันจะ maintain ยากหน่อยครับเรื่องทีมที่เล่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมเล่นแค่ทีมระเหยเป็นหลักเลยแต่จริงๆมันสามารถเล่นทีม mono ไฟก็คือไฟล้วนได้นะครับก็เหมือนที่คุณเห็นตอนนี้เนาะเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่ว่าถนัดจะเล่นยังไงถ้าเป็นมอนกลุ่มเนี่ยการเล่น mono ไฟค่อนข้างสะดวกครับเพราะว่าการแปะน้ำมอนกลุ่มมันไม่ได้ peak ขนาดนั้นหรือคุณจะใช้เป็น Xingqiu กับโมนาก็ได้ครับเพราะว่าโมนาเวลากด ulti เนี่ยมันแปะน้ำมอนกลุ่มครับแล้วคุณก็กด skill แล้วกดท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะโดนมอนทั้งกองได้เช่นเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นยังไงครับ Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องใช้ stamina นะครับเพราะว่าการโจมตีหลักๆของเราจะเป็นการกดชาร์จตีครับผมวิธีการเล่นก็แค่กดชาร์จตีครับจริงๆเราจำเป็นต้องกระโดดเพื่อ cancel animation นะครับแต่ในคลิปที่คุณเห็นผมไม่กระโดดเพราะว่าผมจำลองเล่นแบบง่ายๆให้ดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บอสตัวเนี้ยแม่งกวนตีนเว้ยถ้าเกิดว่ากดกระโดดเร็วไปบางทีอะ hitbox แม่งลึกไงยังไม่ถึงไง damage ไม่ออกไงขนาดกดชาร์จบางทียังไม่โดนไงเป็นเฉพาะไอตัวเนี้ยไอ พี เอ็ม เอ เนี่ยอ่าขอโทษทีครับพอดีตอนอัด footage มันหัวร้อนเล็กน้อยนะครับก็เลยไม่ได้ทำการ Space Bar เพื่อ cancel animation นะครับหรือคุณจะใช้ dash เพื่อ cancel animation ก็ได้นะครับและก็วลีเด็ดที่คนจะชอบถามกันสำหรับตัว Hu Tao ก็คือระหว่าง ซี หนึ่ง กับโฮมาผมจะเลือกอะไรดีครับ ผมจะบอกให้นะครับ ไม่มีใครสามารถบอกคุณได้ว่าไหนดีกว่ากันครับ เหตุผลเพราะอะไรเหรอครับ ซี หนึ่ง มันติดที่ตัวตัวละครครับ ข้อดีของมันคือคุณจะไม่เสียค่า stamina ในการชาร์จโจมตีครับ เท่ากับว่าคุณจะชาร์จโจมตีโดยที่คุณไม่เสีย stamina เลยครับ หรือคุณจะใช้ dash เพื่อ cancel animation แล้วก็ทำให้มันชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถติดได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็น พี เอ็ม เอ แม่งไม่ได้นะ hitbox แม่งลึกกวนตีนชิบหายหมายความว่ามันคือคุณภาพชีวิตของตัวละครครับ ส่วนโฮมาเนี่ยทำให้ตัวละครทำ damage ได้แรงขึ้น เพราะว่าอาวุธมันทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นครับ แต่ข้อเสียของโฮมาคือเป็นอาวุธที่บวก critical damage ตัวเราตัวเป็น critical damage เท่ากับเราโคตรอยากได้ critical rate เพราะเราจะไม่ติดคีเว้ย นั่นคือข้อเสียของอาวุธครับ แต่ข้อดีของอาวุธก็คือมันเป็นอาวุธ วันหนึ่งถ้าคุณจะเปลี่ยน waifu หรือคุณบวกคุณโยกไปไหนก็ได้ ฉะนั้นคุณต้องไปตัดสินใจเองครับว่าคุณจะให้คุณภาพชีวิตกับตัวละครของคุณ หรือคุณจะให้ damage กับตัวละครของคุณ แต่ damage อันนี้เมื่อคุณเบื่อตัวละครตัวนี้หรือว่าคุณอยากลองทีใหม่ไม่ได้เบื่อยังรักน้องอยู่ แต่ว่าแค่ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่น คุณยังโยกหอกไปให้คนอื่นใช้ได้ไปตัดสินใจเองนะครับฉะนั้นตัวละครอย่าง Hu Tao เนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ skill play ในการเล่นเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องเล่นกับเลือดต่ำนั่นเองครับแต่ทุกปัญหาจะหมดไปฮะถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีมแบบนี้ฮะก็คือใส่เบนเนตซูโครสแล้วก็ Xingqiu ซึ่งเราสามารถการันตีทำให้ตัว ulti ของซูโครสเป็นน้ำได้ด้วยนะครับอ่ะพี่ทำไมถึงทำเป็นน้ำไม่บวกโบนัสไฟไม่ใช่เหรออ่าเดี๋ยวมันจะไปกวนปฏิกิริยาแล้วมันจะไม่ติดระเหยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ulti ซูโครสมันจะไปซัดไฟใส่และน้ำจะหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยแปะมอนคุมได้ครับที่แบบนี้คุณจะมีเบนเน็ต heal ให้ครับฉะนั้นคุณจะสบายมากครับถ้าคุณเล่นกับจงลี่ก็ได้เหมือนกันครับถ้า damage มันไม่หนักจนเกินไปจนโล่แตกคุณก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ครับโดยถ้าอยากเล่น Hu Tao ให้ง่าย ผมเชียร์ใช้ Xingqiu มากกว่า Yelan นะครับเพราะ Xingqiu มีการ heal เล็กน้อยและ Xingqiu ลด damage ที่เราได้รับนะครับอ่ะขึ้นตัว talent ซ้ำมาอีกทีหนึ่งก็คืออันนี้ โดยตัวเนี้ยมันทำให้เราโดน damage เบาลงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมันช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับที่โล่มันดูหนาแปลกๆไม่ใช่เพราะ Hu Tao มันถึกครับดาบน้ำ Xingqiu โว้ย ฉะนั้นตัวละครตัวนี้เก่งครับ เก่งกับมอนเดี่ยวมอนกลุ่มเล่นได้ครับ ก็แค่จะต้องมีการฝึกแล้วก็อย่าไปใส่ชิเมนาวาแค่นั้นเองครับผม แพ้พื้นน้ำแข็งนะถ้าไม่ใส่เบนเน็ตอะบอกไว้ก่อน แต่จริงๆเปิด ซี หนึ่ง มันก็จบแหละ ต่อไปจะเป็นเปโตครับสำหรับเปโตเนี่ยผมจะให้ถือดาบเลนสแลชเชอร์ซึ่งอยู่ในตู้ที่แล้วครับ ซึ่งจริงๆมันคือดาบที่มันเป็นดาบเกลือในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันมันเล่นกับพืชได้แล้วครับ ก็มี footage อันนี้ก็ดูอันนี้ไปก็แล้วกันนะครับ ข้อดีของเปโตคือตัว ulti ก็คืออันนี้ครับ มันสามารถชิ่งได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว สาม ครั้งครับ จริงๆ มันไม่ชิ่ง สาม ครั้งอ่าชิ่ง สอง ครั้งมี damage หนึ่งครั้งออกไป ก็คือโดน สามฮิตนั่นแหละ โดยไอ้ชิ่งตรงเนี้ยมันจะมีระยะการชิ่งที่แคบครับ หมายความว่ามันไม่สามารถชิ่งหา monster ที่อยู่ไกลได้ครับผม มันเลยทำให้บางครั้งคุณเลยเห็นว่ามันไม่ชิ่งนั่นเองครับ และเมื่อคุณไปปลด Constellation สองเนี่ยมันจะสามารถชิ่งเพิ่มได้อีก สอง ครั้งด้วย สอง ครั้งอันเนี้ยมันโกงครับเพราะมันไกลครับหมายความว่าถ้ามันไม่ติดไอชิ่งจากตัว ulti เนี่ยไอตัว ซี สอง อันเนี้ยมันสามารถติดได้อยู่ดีครับและถ้ามอนมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมี สอง ตัวแม่งมี damage ห้าฮิตกับตัวคูณเปอร์เซ็นต์ที่คุณเห็นที่ ulti ตอนเนี้ยห้าฮิตโอ้ไอ้บ้าโคตรแรง มันแรงมากครับใช้คำว่ามันเป็นตัวละครที่ ulti โค ตรแรงเลยทั้งเงื่อนไขตรงคือมี monster สองตัวครับผมและอย่าลืมณปัจจุบันค่าความชำนาญธาตุมันใช้ได้แล้วทำให้มันสามารถติดปฏิกิริยาธาตุได้คุณได้ใช้ทั้ง เอ ที เค crit rate crit damage อี เอ็ม โอ้โห my god ได้ใช้หมดทุกอย่าง everything jingle bell เลยฉะนั้นมันโคตรดีเลยครับกับมอนกลุ่มแต่ถ้าคุณไปเล่นกับมอนเดี่ยวแม่งโคตรห่วยเลย คือถ้าคุณไปเล่นกับมอนเดี่ยวเอ่อคุณจำเป็นที่จะต้องเล่นตัวที่คุณสลับไปโตมาเคาน์เตอร์ได้ตลอดตลอดแล้วก็ทำเป็นสาย full counter ไปเถอะ ulti แม่งห่วยแตกทันทีฉะนั้นใช่ครับน้องเก่งกับมอนกลุ่มเท่านั้นครับมอนเดี่ยวน้องไม่เก่งเลยครับถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีมากครับแต่ถามว่าถ้าไปเจอมอนเดี่ยวทำไงก็อย่างที่บอกแหละครับไม่ต้องไปทำ ulti ครับผมเคาน์เตอร์อย่างเดียวเพราะแค่เคาน์เตอร์อย่างเดียว damage ก็แบบในคลิปแล้วครับ และตัวสุดท้ายก็คือหนิงกวงนะครับสำหรับหนิงกวงเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งกับมอนเดี่ยวมากๆครับอ่ะคุณดูไอหมาโง่ตัวนี้ครับมันโดนเละเทะแตกระเบิด oh my god เลยครับสำหรับ Constellation สำหรับหนิงกวงเนี่ยเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องมี C หน่อยหนึ่งนะครับก็คือผมอยากแนะนำว่าคุณควรจะมีหนิงกวงที่ ซี หก ครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำ damage ได้ดีๆนะครับเพราะมันบวก damage เยอะจริงๆคุณ แต่ถามว่าเล่นได้ตั้งแต่ C ไหนจริงๆเล่นได้ตั้งแต่ ซี สอง ครับผมเพราะ ซี สอง เนี่ยจะทำให้ตัว skill ของเราสามารถ reset cooldown ได้ทุก หก วินาที จริงๆ คุณก็แค่ใช้ skill แล้วกด ulti ไปครับแล้วถึงเวลาก็คุณก็ใช้ skill ใหม่ครับผมแล้วเดี๋ยวถึงเวลา ulti คุณมันวนกลับมาคุณก็กด ulti ครับเดี๋ยวมันก็พังแล้วก็ reset cooldown ให้คุณกดใหม่ได้เองครับแค่ข้อควรระวังคืออย่างที่คลิปที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับคุณห้ามใช้ skill ติดกันในระยะเวลาที่ค่อนข้างเร็วครับเพราะว่าคุณจะได้พลังงานแค่ครั้งเดียวครับม่านของน้องจำเป็นต้องใช้ที่มีความห่างกันเล็กน้อยนะครับฉะนั้นโอเคดูดีสีสุริโยไทยมากนะครับก็ไปตัดสินใจเอาไว้ยังไงแต่เก่งแค่กับมอนเดี่ยวเท่านั้นครับเพราะว่า damage ที่น้องโจมตีออกไปจาก ulti ไม่สามารถทำ damage กับมอนกลุ่มได้ดีครับเพราะว่าแต่ละนัดโดนตัวเดียวแต่การตีปกติของน้องเมื่อมี constellation หนึ่งเนี่ยมันโดนหลายตัวได้ครับฉะนั้นน้องก็เลยเก่งกับมอนกลุ่มครับมอนเดี่ยวมันแค่มี ซี หนึ่ง มาช่วยให้มันพอจะเล่นได้ดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ค่อยนิยมนำหนิงกวงมาเล่นกันเท่าไหร่แล้วครับเหตุผลมันเพราะว่าทีมดินมันแรงแต่มันแพงนะแต่จริงคุณ adapt ได้นะครับก็คือคุณก็เอาหนิงกวงเป็นตัวยืนสนามใช่ไหมครับแล้วคุณก็ใส่สี่เพทราครับผมแล้วคุณก็เอาหนิงกวงไปยืนตีแล้วก็เอาตัว sup ดี พี เอส ที่มี damage จากการตีปกติออกมาช่วยครับเช่น คุณใส่จงลี่ใส่หนิงกวงใส่ฟิตใส่ Xingqiu หรือใส่เป็น Yelan แทนก็ได้แต่ของผมผมใส่เป็น Yelan ผมมีจงลี่แล้วไงแล้วคุณก็ยืนตีเอาครับมันแรงนะครับมันแรงนะครับเวลาคุณตีปกติมันก็มีการเรียก damage ออกมาเพิ่มเติมด้วยใช้ได้ดูดีเลยแต่ผมไม่ได้ใส่สี่เพทรานะครับส่วนสี่เพทรามาบวกอะไรคือเมื่อคุณเก็บผลึกธาตุอะไรก็จะมีการแจกโบนัสความเสียหายธาตุนั้นๆครับแต่ว่ามันได้ทีละธาตุนะเว้ยสำหรับใครที่ชอบตัวละครอย่างหนิงกวงเนี่ยก็ได้ครับผมจริงๆชุดน้องสวยมากน่าจะเห็นในคลิปแล้วแหละว่าแม่งสวยจริงๆก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Review ตู้เนาะยังไงผมย้ำอีกทีนึงนะครับทุกตัวละครมีข้อควรรู้หมดเลยผมทำไม่หมดแล้วนะครับมันจะมีเอ่อจริงๆมันเก่าหมดทุกตัวแหละครับถ้าคุณเห็นมันเป็น คลิปเก่าก็ลองดูครับ ถ้าข้างใต้มันมีเขียนว่าเวอร์ชันใหม่อัปเดตเนี่ยก็แสดงว่าผมทำอัปเดตแล้วเผื่อว่าคุณมาดูตอนที่ผมทำอัปเดตแล้วนะครับ ซึ่ง Yelan กับ Hu Tao เนี่ยมี plan จะทำใหม่อยู่ครับ เพราะว่ามันนานแล้วครับ มันควรอัปเดตได้แล้วครับ มันนานมากแล้วครับ Xingqiu ก็เช่นเดียวกัน แล้ว Beidou มันก็ควรจะทำใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าครับมันมีพืชเข้ามาแล้วใช้คำว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยครับอัดคลิปกันอ้วกแตกเลย ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ กดไปที่ลิงก์ก่อน ถ้ามันเป็นเวอร์ชันเก่าไม่ต้องตกใจครับ ถ้ามีเวอร์ชันใหม่มันจะมีที่ปักหมุดข้างล่างของคลิปที่คุณเข้าไปดูครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากได้เลยเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์ถามกันไว้แล้วกัน ถ้าพิมพ์กันเยอะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้นะครับ ถ้าอยากขอบคุณเราจริง ๆ คุณกด subscribe ก็ขอบคุณเราดีมากๆแล้วแหละครับ แต่ถ้าคุณอยากสนับสนุนมากกว่านั้นคุณจะสมัคร member หรือ buy Super Thanks ให้เราก็ได้ขอบคุณมากและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอ้ยลือข้อควรรู้หมดเลย